หยุด หยุด ไปได้ ขยับได้ กลับมานี่ หยุดเองด้วยวะกลับมานี่ ขยับได้ โอเค วิ่งมา หยุด หยุด <laughs> เดินมา หยุด <laughs> เดินมา หยุด
เปิด เออ โอเค โอเค เปิดยังไงอะ โอ๊ย อะไรนะ อะไรนะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้น้องเกลกับคุณแม่ชมนะคะ ก็ได้รับเกียรติไปเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการปูเสื่อรอนะคะ ทางไทยรัฐทีวีค่ะทุกคน ซึ่งในรายการนี้นะคะก็จะมีพิธีกรหลายคนเลยนะ หนึ่งในนั้นก็คือไอซ์เพื่อนเกลด้วยนะคะทุกคนค่ะ
เอาน้องเกล เกลไอ เกลเกล เกล
ไอ้มันด้วยนะเกลรักไอ้นะ
เธอ
น่ารักทั้งหน้ากล้องและหลังกล้องเลยนะคะสำหรับดาราสาวแอบิเกลค่ะสำหรับใครที่ได้รับชมทางหน้าทีวีก็น่าจะรู้นะว่ารายการวันนี้ก็คือน่ารักมากๆนะ แล้ววันนี้พี่ปิงปองนะก็มา cover แต่งตัวเป็นน้องเกลด้วยนะทุกคนน่ารักมากๆเลยเสื้อกล้ามขาวกางเกงแดงนะคะ มีผมเปียแล้วก็ผมหน้าหมาด้วยค่ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่า FC ของน้องเกลนะคะ น่าจะเป็นพนักงานพี่ๆพนักงานในไทยรัฐเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เพราะหลายคนเนี่ยก็มารอรับน้องเกลค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นบรรยากาศการถ่ายรายการที่อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ
แม่มันถ่ายได้อะ
เอบิเกล เกลคะตื่นยัง สวัสดีค่ะพี่ก่อนเร็ว พี่ดูคลิปหนูดูคลิปเลย เกล เกลคะ เกลจะดูอะไร
ไงครับ ออกเนาะ รอตรงนี้
น่าจะยังแหละ
ไทยรัฐค่ะ
บรรยากาศพี่ๆพนักงานที่ไทยรัฐทีวีนะคะ ที่ไปรอรับน้องเกลนะคะ ก่อนเข้ารายการปูเสือรอค่ะทุกคนเห็นไหม FC ของน้องเกลมีอยู่ทุกที่จริงๆค่ะ เป็นบรรยากาศการต้อนรับที่น่ารักอบอุ่นมากค่ะ น้องเกลของเราก็เสิร์ฟพี่ๆอย่างเต็มที่เลยนะ ในรายการนะคะก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังค่ะเสิร์ฟทั้งทุบสะโพกเก็บของแบบพี่ลิซ่า แล้วก็โชว์เต้นโชว์ร้องเพลงนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆค่ะ
Chicken banana.
และเพลงนี้นะคะลืมไม่ได้เลย Chicken Banana นะ ซึ่งเป็นเพลงโปรดของน้องเกลช่วงนี้เลย และมารายการนี้นะคะก็ battle กับพี่ปิงปองไปเลยค่ะทุกคนค่ะ เกลชนะแน่นอนค่ะ Chicken Banana ค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ
Chicken banana banana.
และงานนี้นะคะก็คือว่าพี่ๆบอกให้น้องเกลทำอะไรนะเกลทำได้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะน่ารักมาก
เดี๋ยวตีตอนเปิดให้หน่อยนะ
10 วิครับ
พร้อมนะสี่คิวฟัง
10 วิ
ดูคิวเพลงที่
5 4
3 2รัว กองปุ้งเพลงอ่ะ
ปึ้ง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 
อ่ะไปแค่
ปึ้งปึ้ง